กลุ่มคณะนี้สอบวิชาไหนดี EP 1 ไปดูกันเลย กลุ่มคณะสาธารณสุข เทคนิคการแพทย์ที่ต้องสอบมี TGAT บวก TPAT 3 A Level ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตเพิ่มเติม ไทย สังคม อังกฤษ คณะกลุ่มแพทย์ เภสัช ทันตะ สัตวแพทย์ ต้องสอบ TPAT 1 สำคัญมาก A Level คณิตเพิ่มเติม A Level คณิตเพิ่มเติม ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ไทย สังคม อังกฤษ สมัครเผื่อ TGAT TPAT 3 วิทย์ วิศวะ กลุ่มคณะวิทย์สายสุขภาพ เทคโนโลยีชีวภาพ วิทยาศาสตร์การกีฬา ต้องสอบ TGAT บวก TPAT 3 A Level ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตเพิ่มเติม ไทย สังคม อังกฤษ กลุ่มคณะวิทย์และวิศวะ TGAT TPAT 3 A Level ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตเพิ่มเติม ไทย สังคม อังกฤษ กลุ่มคณะมนุษยศาสตร์ ศิลปศาสตร์ โบราณคดี อักษรศาสตร์ อันนี้จะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง TGAT บวก A Level วิทย์ คณิต ไทย สังคม อังกฤษ บางที่ใช้ 5 วิชายื่น บางมหาลัยใช้ 3 วิชายื่น บวกภาษาที่ 3 ขึ้นกับเลือกเอกใด กรณียังไม่เลือกเอก ใช้ TGAT หรือคะแนนภาษาอังกฤษเข้ายื่น กลุ่มคณะนิเทศศาสตร์ วารสาร นวัตกรรม TGAT เน้นตัวนี้เยอะๆ มากๆ และบวกกับ TPAT บวก A Level วิทย์ คณิต ไทย สังคม อังกฤษ บางมหาวิทยาลัยจะใช้ และบางมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้ใช้ ต้องดูดีๆ นะครับ กลุ่มคณะรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ สังคมวิทยา รัฐประศาสนศาสตร์ ที่ต้องใช้ TGAT บวก A Level วิทย์ คณิต ไทย สังคม อังกฤษ บวกภาษาที่ 3 ขึ้นกับเลือกเอกใด กรณียังไม่เลือก ใช้ TGAT หรือคะแนนภาษาอังกฤษเข้ายื่น กลุ่มคณะเกษตร ประมง สัตวบาล TGAT บวก TPAT 3 A Level ชีวะ ฟิสิกส์ เคมี ไทย สังคม อังกฤษ คณิต 1 EP นี้ไว้เท่านี้ก่อน ไว้เจอกัน EP หน้านะจ๊ะ